ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าฝรั่งโทรหาเรา เพราะวันนี้ Buffalo English จะโชว์วิธีการรับโทรศัพท์และคุยกับฝรั่ง ไป Hello, this is Trainer Ben from Buffalo English. วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการรับโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษอย่างสุภาพและเป็นมืออาชีพถ้าสมมุติว่ามีฝรั่งโทรมาหาเราวิธีการรับโทรศัพท์นะครับมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกัน อันดับที่ 1 คือให้เราทักทายเขาก่อน อันดับที่ 2 ก็คือให้บอกว่าเรามาจากบริษัทอะไร และอันดับที่ 3 ถามเขาว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหม ขั้นตอนที่ 1 ทักทายเขาก็คือ good morning, good afternoon, good evening รู้อยู่แล้วนะครับอันนี้ อันดับที่ 2 บอกว่าเรามาจากบริษัทอะไรตัวอย่าง Buffalo English ก็จะเป็น good morning Buffalo English และอันดับที่ 3 ให้ถามว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหม ให้เราพูดว่า how may I help you? How may I help you? จำได้นะครับ Good morning Buffalo English. How may I help you? ทีนี้คนที่เขาโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะเรียนสายบางท่าน เช่นคุณก้องนะเขาก็จะพูดว่า May I speak to คุณก้อง May I speak to คุณก้องถ้าเขาถามมาอย่างนี้แล้วตกใจไหมครับ อย่าเพิ่งตกใจใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีวิธีการที่จะตอบเขาให้แบ่งเป็น 3 กรณีก็แล้วกันเนาะกรณีที่ 1 คือเราทราบว่าคุณก้องอยู่ที่ออฟฟิศอันดับที่ 2 คุณก้องอยู่ที่ออฟฟิศหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ อันดับที่ 3 คุณก้องไม่อยู่ออฟฟิศจะมีอยู่ 3 กรณี เราพูดยังไงบ้างในกรณีที่ 1 คือคุณก้องอยู่ที่ออฟฟิศให้พูดว่า one moment please, one moment please แล้วก็โอนสายเข้าไป กรณีที่ 2 ไม่ทราบว่าคุณก้องอยู่หรือเปล่า ให้พูดว่า let me check first, let me check first หรือจะพูดให้เป็นมืออาชีพมากกว่านี้ให้ดูแบบโอ้ดูดีมากเลยก็ได้เหมือนกันให้พูดว่า let me check if คุณก้อง is in his office. Let me check if คุณก้อง is in his office at the moment. กรณีสุดท้ายกรณีที่ 3 ก็คือ คุณก้องไม่อยู่ที่ออฟฟิศให้พูดยังไง กรณีที่คุณก้องไม่อยู่ออฟฟิศให้พูดว่า I'm sorry คุณก้อง isn't here คือเราขอโทษเขาก่อนเนาะ I'm sorry คุณก้อง isn't in his office at the moment. ได้ 3 กรณีกันแล้วเนาะเรามาดูตัวอย่างของจริงกันดีไหมครับโอเคงั้นไปดูกันเลย
Good morning, Buffalo English. How can I help you? All right, one moment, please. Good afternoon, Buffalo English. How can I help you? All right, just a moment. Let me check first. ไอ้แบงค์บอสอยู่ไหม Thank you for waiting. One moment, please. Good evening, Buffalo English. How can I help you? I'm sorry, he's not here. So, what's for next week?
อาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนรู้วิธีการรับฝากข้อความเป็นภาษาอังกฤษ จะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกัน วันนี้ Trainer Ben และ
Trainer Zellum.
จาก Buffalo English ขอบคุณมาก Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, comment and share. <laughs> Alright, see you again.